ครั้งนี้นะคะ พวกเราสองคนจะมาเล่าถึงแป้งทอดกรอบหมี่คู่ดาวค่ะ แป้งทอดสำเร็จรูปที่สามารถทำให้อาหารกรอบได้นานถึง สี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
ว้าว กรอบนานมากค่ะ แป้งทอดกรอบหมีคู่ดาวหน้าตาถุงเป็นแบบนี้นี่คะ เป็นแป้ง premix หรือแป้งสำเร็จรูปพร้อมใช้ทันที ทั้งส่วนผสมและรสชาติ อร่อยลงตัว มือใหม่มาจากไหนใช้แป้งแบบนี้ รับรองได้ผลลัพธ์ความอร่อยได้แบบมือโปรค่ะ เหมาะทำอาหารทอดได้ทุกชนิด ทั้งอาหารไทย อาหารญี่ปุ่น อย่างเทมปุระ คาราเกะ หรือไก่ทอด เค เอฟ ซี ไก่ทอดหาดใหญ่ หรือของทอดทุกชนิด ว่าแต่หน้าถุงเขียนว่าเสริมแป้งข้าวอะไมโลสสูง อะไมโลสคืออะไรอะคะ
อะไมโลสก็คือส่วนประกอบอย่างหนึ่งของแป้งข้าวค่ะ ถ้าหากว่ามีปริมาณอะไมโลสที่สูงเนี่ยก็จะให้คุณสมบัติที่แข็งกรอบค่ะ
ว่าแต่ว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขามีเทคนิคการทำอาหารให้กรอบยาวนานยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเติมน้ำปูนใส เติมน้ำโซดา หรือเติมน้ำแป้งข้าวเจ้าเข้าไป แล้วอย่างนี้ค่ะ แป้งทอดกรอบตราหมีคู่ดาวเนี่ย เราต้องเติมน้ำอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าคะ
ไม่ต้องเลยค่ะ นี่แหละข้อพิเศษของแป้งทอดกรอบหมี่คู่ดาว แค่ฉีกซองเทแป้ง แล้วก็ผสมน้ำเปล่า ไม่ต้องเป็นน้ำร้อนหรือน้ำเย็นด้วยนะคะ แค่ผสมใช้ง่ายแล้วก็ชุบทอดได้เลยค่ะ
ว้าว ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะ
อีกข้อดีนะคะสำหรับแป้งที่มีอะไมโลสสูงเนี่ยนอกจากจะทำให้กรอบนานแล้ว ยังไม่ทำให้อมน้ำมันด้วยค่ะ เพราะว่าส่วนผสมต่างๆในแป้งเนี่ยจะมีส่วนช่วยทำให้สร้างโครงสร้างรูพรุนที่เหมาะสมจะทำให้ระบายไอน้ำได้ดี และจะทำให้ไม่อมน้ำมันค่ะ
อาหารออกมาดูสวย แถมคงสภาพความกรอบไว้ได้นาน แถมปล่อยไว้นานอ่ะ ก็ยังดูสวยค่ะ เหมาะสำหรับแม่ค้าขายอาหารทอด หรือแม่ค้าเดลิเวอรี่ค่ะ
แป้งทอดกรอบหมี่คู่ดาว ในสัดส่วนการผสมแป้งที่เป็นสูตรลับของเรา เรายังพัฒนาแป้งให้มีคุณสมบัติดูดน้ำได้ดี สามารถผสมน้ำได้เยอะขึ้น เพื่อให้ปริมาณแป้งที่มากขึ้น โดยที่แป้งยังไม่เหลวแฉะ เพื่อให้การชุบแป้งทอดนั้นยืดดีขึ้นค่ะ
อ๋อ นั่นก็หมายถึงถุงแป้งในปริมาณที่เท่ากัน ถ้าเราใช้แป้งทอดกรอบตราหมีคู่ดาว ไปทอดไก่ทอด เราก็จะได้จำนวนชิ้นไก่ที่เยอะมากขึ้น ว้าว ถ้าอย่างนั้นเราก็ได้กำไรเพิ่มมากขึ้นสิคะ แถมยังช่วยลดต้นทุนเรื่องการใช้แป้งด้วยค่ะ
ค่ะ น้ำแป้งที่มีโครงสร้างภายในอมน้ำไว้อย่างพอเหมาะ เวลานำไปทอด น้ำในแป้งจะขยายตัวและปะทุออกมาเมื่อโดนความร้อนจัด ทำให้แป้งเกิดรูพรุนมาก และปริมาตรพองฟู สามารถเพิ่ม texture ของผิวความกรอบให้ดูพองตัวหนา เพิ่มความกรุบกรอบยิ่งขึ้น อย่างไก่ทอด ผิวจะพองฟูสวยน่ากิน ตรงข้ามกับไก่ทอดที่ใช้แป้งชุบที่ไม่ดูดน้ำ หากนำไปทอด เนื้อแป้งจะไม่พองฟู เพราะแป้งติดน้อย หรือหากแป้งดูดน้ำมากเกินไป ไก่ทอดก็จะไม่กรอบ จะเหนียว อมน้ำมัน และกินไม่อร่อยค่ะ แป้งที่มีคุณสมบัติดูดน้ำได้ดีนั่นนะคะ เมื่อผสมน้ำแล้วก็จะให้ความหนืดสูง พอนำไปชุบทอดเนี่ย แป้งก็จะเกาะกับอาหารได้ดี และก็หนา ไม่หลุดร่วงง่ายด้วยค่ะ
กรอบนานกว่า ผิวสวยกว่า สีดีกว่า และยังได้รสชาติที่ดีกว่าค่ะ ยิ่งพูดยิ่งมีแต่ข้อดีขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ
การที่ชุบแป้งแล้ว แป้งเกาะติดของทอดได้ดี ยังมีดีอีกข้อที่คนมักไม่นึกถึงนั่นก็คือ ตอนเอาไปทอดในกระทะ ซึ่งคนทำอาหารล้วนต้องพลิกของทอดกลับไปกลับมาเรื่อยๆ เนื้อแป้งจะไม่หลุดออกจากชิ้นอาหารลงไปในน้ำมัน ซึ่งในทางกลับกัน เคยเห็นร้านของทอดบางร้านที่เศษแป้งจะหลุดออกมามากๆในกระทะทอด รู้ไหมคะว่าเขาจัดการกันยังไง
เท่าที่เคยเห็นมาเนี่ยจะเห็นว่าแม่ค้าขายของทอดเนี่ยเขาใช้กระชอนตักเศษแป้งออกจากกระทะอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ หากปล่อยทิ้งไว้ก็จะนอนก้นกระทะทำให้น้ำมันทอดดำเร็วกว่าปกติ ซึ่งหากทอดของในน้ำมันดำมากๆ จะส่งผลให้อาหารสีเข้มเร็วไปก่อนที่จะสุกจริง หรือหากปล่อยให้สุกได้ที่ อาหารทอดก็จะสีเข้มดำเกินไป หรือมีเศษแป้งไม่ไหม้ดำๆเกาะอาหารทอดจนดูไม่น่ากิน ซึ่งพอน้ำมันดำแบบนี้ แม่ค้าขายของทอดเขาก็เลยเปลี่ยนน้ำมันทอดบ่อยๆ ซึ่งกลายเป็นต้นทุนทำอาหารที่เพิ่มขึ้นอีกทางค่ะ
ใช่ค่ะ แบรนด์หมีคู่ดาวจึงใส่ใจในการทำให้แป้งเนี่ยติดแต่พอดี เวลานำไก่ไปทอดจะไม่มีเศษแป้งหลุด หรือว่าถ้าหลุดก็น้อยมาก ทำให้น้ำมันเนี่ยดำช้าลงค่ะ
ก่อนหน้านี้ช่วยให้ของทอดไม่อมน้ำมัน แถมยังช่วยไม่ให้ต้องเปลี่ยนน้ำมันบ่อยด้วย เรียกได้ว่าหมี่คู่ดาวเป็นแป้งช่วยประหยัดน้ำมันจริงๆเลยค่ะ
การที่แป้งเกาะติดในระดับพอดี ยังส่งผลดีหลังจากทอดด้วยนะคะ เพราะเมื่อนำออกจากเตาวางลงถาดพัก แป้งก็ยังเกาะติดไม่กระเทาะร่วน ทำให้ชิ้นอาหารดูสวยสมบูรณ์ ดูมีราคา น่าซื้อทานมากกว่าค่ะ และยังส่งผลดีต่อการกรอบนานขึ้นด้วย เพราะว่าเนื้อแป้งที่เกาะไก่ทอด หากเป็นก้อนหนาเกินไป แม้ตอนทอดภายนอกจะดูกรอบ แต่แป้งด้านในจะนิ่มเปียก ซึ่งหากปล่อยทิ้งไว้ไม่เกิน สามถึงสี่ ชั่วโมง ของทอดทั้งชิ้นจะไม่กรอบอีกต่อไป แต่กลายเป็นเหนียวนิ่มแทน
เรื่องแป้งเกาะติดเนี่ยคิดกันได้ลึกล้ำมากเลยทีเดียวนะคะ คุยกันมาตั้งนานนะคะ สรุปใจความสำคัญได้เลยค่ะ อาหารชุบทอดกรอบเนี่ยจะกรอบหรือไม่กรอบไม่ได้ขึ้นอยู่ที่น้ำมันนะคะ แต่ขึ้นอยู่ที่แป้งชุบทอดกรอบค่ะ การผลิตแป้งที่ดีมากๆ ไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้นะคะ ยิ่งยุคสมัยนี้แล้วค่ะ แป้งทอดกรอบตราหมีคู่ดาวค่ะ ผ่านกระบวนการเทคนิคการผลิตที่มีคุณภาพปลอดภัยมากกว่าโรงงานผลิตแบบบ้านๆค่ะ
Audio Jungle.